สวัสดีจ้า สวัสดีตอนสายๆ พี่น้อง สวัสดีเอฟซีน้าแป้งทุกคนเด้อ น้าแป้งพาพี่น้องมาเก็บผัก เก็บถั่วพูพี่น้อง ถั่วพูยายแก่หมดแล้ว ถั่วพูพ่อกินหมดแล้ว โอ้ อันนี้มันเป็นอันนั้นเนาะ มันเป็นเพลี้ยเนาะ เพลี้ยดำๆ ขึ้นมัน เพลี้ยดำอันเนี้ย เก็บถั่วพูพี่น้อง เก็บถั่วพูให้ยายไปตลาด เบิ่งเพลี้ยกินมัน เพลี้ยกิน เพลี้ยกิน เพลี้ยลง เพลี้ยลงละ มันสิแก่หมดละ ยายบ่มาเก็บ เก็บถั่วพูกันจ้า มันจะแก่หนีแล้ว มันจะหนีแก่แล้ว แดดแท้ๆ พี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี้ยังมีลมเนี่ย สายมาพาด คือหัวสิแตกนี่ หมากบวบเหลี่ยม ยายเห็นอยู่บ่ ยายเอาอยู่บ่ ส่ำนี้เนาะ บ่มีหมู่มัน มันมีหมากเดียวเนาะ เอาขึ้นมาสิวะ เอาขึ้นมาห้อยไว้เนาะพี่น้อง ขึ้นมาห้อยไว้ให้ยายเห็น นี่ มันแดดอีหลีอะลอ อันนี้หมากบวบหอมอันนี้ ยายเราบ่มักเก็บอันแบบอ่อนไปขายเด้พี่น้อง เราสิเอาแบบเม็ด ขายแบบพอดีเป็นเม็ดหั้นนะ คนกินเม็ด แล้วแป้งสิไปเก็บอันนั้นต่อ ไปเก็บมะเขือพวง เก็บมะเขือพวง แล้วเราเก็บหมากอันถั่วพู สวัสดีจ้า สวัสดีเอฟซีน้าแป้งทุกคนเด้อพี่น้อง นี่น้าแป้งพาลงมาเก็บมะเขือพูให้ยาย ถั่วพู ถั่วพู ได้บักหลายเนาะ แม่แป้งสิไปเก็บอันมะเขือพวง เก็บมะเขือพวงก่อนเด้อ บ๊ายบาย แล้วพี่น้องไปหาย่างเก็บผักนำน้าแป้ง ย่างเลาะสวนยาย ตาเอาควายกินน้ำแล้วพุ้น เพื่อน้าแป้งสิได้เก็บผักให้ยายกะย่างวนอยู่นี่แหละพี่น้อง พาพี่น้องไปย่างเล่นซะก่อนเนาะ สวนยายมีซุอย่างเลยพี่น้องเบิ่งพุ้น น้าแป้งสิมาเก็บมะเขือพวง มะเขือพวง ยายให้เก็บมะเขือพวง อันนี้กะดกแล้วจ้ะ มีแต่อันดกๆ มีแต่ต้นดกๆ มะเขือพวง มะเขือพวง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง โอ้ย ฮ้อน ฮ้อน บ่ได้ฮอดคุ ได้หน่อยเดียว จักโลจักบาท ยายเอาไปขาย เมื่อย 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 ผักหวานก็มีพี่น้อง ผักหวาน ผักหวาน ผักหวานงามๆ ผักหวานอย่างสวยงามเลย พี่น้องเบิ่งกะหล่ำหัวนี่ของยายกิโลครึ่ง บ่แม่นหัวที่น้าแป้งเว้าหั่นบ่เนาะ เบิ่งหัว เบิ่งพี่น้องเบิ่งเอาโลด โอ้ หนักแท้ๆ เบิ่งหัว งามแท้ๆ แน่นอันตึน แน่นอันตึน แน่นอันตัน โอ้ โอ้ ป๊าดโต กิโลครึ่งพี่น้องเอ้ย ตาสะออนแล้ววะ น้าแป้งสิพาไปเบิ่งยายเก็บเห็ดอีกพี่น้อง ไปเบิ่งยายเก็บเห็ดกันดีกว่า ออกหลายกว่าเก่าบ่ยาย อ๋อ ขอนผู้ฮะ ขอนจะบินแล้ว ขอนจะบินแล้ว ออกขอนเก่า อ๋อ ผู้ยาย อ๋อ ตาสะอ่อนแท้ มาเอาอันนี้ก่อนยาย พี่น้องเอ้ย เห็ดยายเบิ่ง มีแต่ขอนเก่าได้นี่ มันดอกแล้วยังออก อันนี้มันออกจักปีแล้วยาย ขอนตัวนี้ 2 ปีบ่ ตาสะอ่อนแท้ เก็บก่อน มันหาอยากแห้งยายบ่ให้น้ำมัน เอามา ตาสะอ่อนคักเห็ด โอ้ เก็บ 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 เก็บ
มันได้อัน เปิดน้ำใส่ เออ เปิดน้ำ เปิดน้ำมันนะพอแล้วก็เปิดมาใส่ที่บ้าน
มันอยากแห้ง เอาหมดโลดยาย
นอน
มันสิดอก มันสิอันนั้นหมด มันมีก็บ่ยาก บ่ได้ยากเด้อ มันมีให้แกง มันมีให้เก็บก็บ่หิวบ่ยาก มึงยายเก็บเห็ด ตาสะอ่อน เห็ดยายปลูกพี่น้อง ผู้ใดมีต้นไม้ก็ปลูกคือยาย เอาเชื้อมันใส่แล้วก็ เชื้อมันเจาะเจาะขอนแล้วก็เอาเชื้อมันใส่ เห็ดบด เห็ดขาวก็ปลูกได้เนาะยายเนาะ เบิ่งนี่พี่น้อง เก็บซอยยายก่อนเด้อ ยายสิเอาไปขายตลาดเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยู่ไกลก็ไปตลาดดงหมากไฟ มีซุอย่างเลยมื้อนี้ เดี๋ยวน้าแป้งสิเอาเผิ้งให้เบิ่ง เผิ้งหรือนิมยาย อันนี้แห้งหลาย เบิ่งผู้ คือของปลอมนี่ คือเห็ดปลอมนี่ ขอนนี่หั้นนะ คักแท้ เจออยู่ธรรมชาติเบิ่งเด้เนาะ เต้น เขาเต้นเขาล่ำซะก่อนแล้วเขายังเก็บ เบิ่งเขาทำ เบิ่งเขาเก็บอยู่คลิปหลายๆ คลิป เขาเจอเห็ดแบบนี้เขาเต้นว่าซั่น เขาดีใจ เบิ่งผู้ อ๋อ เต็มตะกร้าละ คักแท้ หรือว่ามันเป็นนำขอนไม้บ่ ขอนไม้คนละพันธุ์ ไม้คนละอย่าง ดอกเห็ดมันก็เลยออกคนละอย่างเนาะ เดาเอา ผักหวานก็งามพี่น้อง เอายายคือบ่เก็บซะยาย บ่ เบิ่งผู้ผักหวานยายพี่น้อง ผักหวานพอเก็บแล้วแต่ก็บ่ได้เก็บ เขาเอามาส่ง ผักหวานจ้า ผักหวาน มื้ออื่นสิเก็บเนาะ มื้อนี้ยายมีหลายละค่ะ เอามาส่งยายตั้ง 2-3 โลพี่น้อง ผักหวานของเจ้าของก็เลยบ่ได้เก็บไปขาย เบิ่งมีแต่ยอดงามๆ ผักหวานก็มี เห็ดก็มีพร้อมเลย พี่น้องเอ้ย สะออนเด้ อีสานบ้านเฮา ของกินบ้าน ของกินบ้านน้าแป้งบ่อึดบ่อยากเด้อ คิดฮอดพี่น้องทางกรุงเทพฯ ทางกรุงไทย ทางต่างประเทศ เดี๋ยวนี้ก็หากินได้หมดเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าแต่อยู่ไส อยู่ไสก็กินได้คือกัน มันมีไปหมด แม่ค้าอีสานเขาก็หาไปขาย แดดแท้ๆ พี่น้องเอ้ย น้าแป้งเปลี่ยนอันหัวน้ำให้ยายซะก่อน เปลี่ยนหัวน้ำพี่น้อง ย่างเปลี่ยนหัวน้ำยามตอนเที่ยงแดดแดด ตัวใดมันเปียกน้าแป้งก็ปิด ตัวใดยังบ่เปิดน้าแป้งก็เปิด อึ๊บ ยายซื้อโลจักบาทเนี่ย อ๋อ ตาสะออนแท้ อันนี้ผักหวาน อันนี้แกงใส่เห็ดบัดนี้พี่น้องเอ้ย เข้ากันคัก เอาอยู่ในสวน อันนี้ค่ะยายซื้อ อันนี้ค่ะ ของเจ้าของยังบ่ได้เก็บนะ แป้งถ่ายเมื่อกี้ มื้ออื่นเนาะยายเนาะ ถ้าเขาบ่เอามาส่งยายสิเก็บ ของเจ้าของก็เลยยังบ่ได้เก็บ ซื้อซะก่อน เห็ดของเจ้าของ นี่ของดีพี่น้องเบิ่ง เลอซองสาย อ๋อ เส้นทางภูหัน เอาขึ้นมาทางเทิงหั้นเด้ สองสามอัน บงป่าอันมะเขือส้มค่ะ สายเห็ดบ่ สายเห็ด พี่น้องเบิ่งนี่ เขาหามาส่งยายได้นี่ค่ะ หนิมเพิงหนิม ของแซ่บนะคะ แต่น้าแป้งบ่มักมันหวานเนาะ บางคนเขาก็อยากกินเด้อค่ะเด้อ เด้อค่ะเด้อ น้าแป้งก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องมื้อนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่องน้าแป้งมนิสาแก้วดีด้วยนะคะ บ๊ายบาย